เจ้าสิรีบย่างไปไส
พี่สั่งพิซซ่าไว้นี่นะ
ป๊าด อยากกิน
พิซซ่าหนาแน่นๆ
กล่องเดียว
เอ้า ก็พี่สั่งกินคนเดียวของพี่
เอา แล้วหนูล่ะ
เอา ถ้าหนูอยากกินหนูก็สั่งเอาใหม่ทัว
ป๊าด
ราคาแค่นี้นี่ จะไม่มีตังค์ซื้อกินเลยนี่ ก็บอกแล้ว ถ้าให้พี่ทำอะไรเผื่อหรือเลี้ยงบ่อยๆ มันไม่ได้ เดี๋ยวเวลาทะเลาะกันก็ทวงแต่บุญคุณกัน ไม่ได้ ไม่ได้ อยากกินสั่งเอา สั่งเอา ไป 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 ไป
โอ้ยเนาะ
ช่วงนี้ก็กินใครกินมันไปก่อนเลยน้องอ๊อด ไม่ได้ออกตังค์จักจะมากินกับพี่ทำไม เอา หอม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้น อุ้ย หอม
บ่ให้กินอีหลีบ่
จะกินจริงๆ ไหมล่ะ
ให้กินก็กิน
หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ถ้างั้นก็หยิบไปชิ้นหนึ่ง เอาไปชิ้นหนึ่ง
ครูแตนก็ซื้อเงินครูแตน ครูแตนกินก่อน ถ้าหนูกินก่อนบ่คือ
เอา เอา เสียสละเป็นพี่ เดี๋ยวจะว่าพี่ไม่เสียสละ เอาชิ้นหนึ่งเลือกเอาเร็วๆ เดี๋ยวเปลี่ยนใจนะ
สั่นเอาชิ้นน้อยก็ได้
ชิ้นไหนก็มีค่าเท่ากันนั่นล่ะ
ป๊าด ใส่
โอ้ ใส่ทะลักทะลวงนู่นน่ะ ชิ้นหนึ่งเนาะ หนึ่งชิ้น
เฮ็ดหยังนั่น
เขียนเอาไว้ ว่าน้องอ๊อดกินหนึ่งชิ้น
เอา เขียนให้หยังครับครูแตน เงินครูแตนซื้อ เขียนให้หยัง
เขียนเอาไว้ เดี๋ยวลืม
เอา
หนึ่งชิ้น เท่านี้นะ หนึ่งใบเขียวพอ
โอ้ เขียนเอาไว้ ถ้าบ่ได้ให้กินฟรีก็บ่ต้องมาเอิ้นหนูกินดอกครูแตน หนูบ่ได้อยากกินปานนั้น
เอา ก็อยากกิน แต่ก็ตาม ซื้อก็บ่ซื้อ เสร็จแล้วก็เดินตาม พอให้กิน พอลงบัญชีไว้ ก็งอน โอ้ย น้องอ๊อดเอ้ย จักพี่จะทำยังไง โอ้ย กินคนเดียวนี่แหละ หมดนี่แหละ อร่อย หน้าหาว่าเอี้ยนด้วย แซ่บ